Bangkok Tree House Cafe and Restaurant คาเฟ่สุดชิคบนป่าชายเลน วันนี้เราจะพาคุณมาอิ่มอร่อยกันที่นี่ Bangkok Tree House Cafe and Restaurant บ้านหลังเล็กๆที่พร้อมสร้างรอยยิ้มแห่งความสุข
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Bangkok Tree House นะครับเป็นอีก หนึ่งในสถานที่ที่อยู่ที่กินที่มีบรรยากาศที่ดีอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แต่จะมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ เราเข้าไปดูกัน
ความโดดเด่นของที่นี่คือบรรยากาศที่อบอุ่นและเงียบสงบ พร้อมดีไซน์การตกแต่งแบบโมเดิร์นสไตล์ที่ให้บริการทั้งร้านอาหารและที่พักให้นักท่องเที่ยวได้มาใช้เวลาในช่วงวันหยุด และสิ่งที่สะดุดตาเป็นอย่างมากเมื่อได้มาเยือนที่คาเฟ่แห่งนี้ คือกระบอกไม้ไผ่ที่ถูกนำมาตกแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆภายในร้านทำให้บรรยากาศราวกับว่าเราได้มาใกล้ชิดธรรมชาติจริงๆ สำหรับเมนูแนะนำของที่นี่หมาฮ้อต้นตำรับคุณย่า เมนูออเดิร์ฟที่หลายๆคนไม่ค่อยคุ้นหู แต่เป็นเมนูพื้นบ้านที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และยังมีข้าวหอมสมุนไพรปลาสลิดแดดเดียวน้ำพริกกุ้ง ที่คัดสรรวัตถุดิบมาจากแหล่งผลิตในชุมชน นำมาปรุงแต่งจนกลายเป็นเมนูแสนอร่อย และมาถึงเมนูข้าวผัดผงกะหรี่ราดกุ้งเปรี้ยวหวาน เมนูที่เสิร์ฟพร้อมกุ้งตัวโตๆและมีรสชาติเข้มข้นที่ผสมผสานเข้ากันอย่างลงตัวใครที่ชื่นชอบธรรมชาติและอยากหาร้านอาหารอร่อยๆ พร้อมใช้ชีวิตแบบ slow life สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ห้า เจ็ด หก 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 หรือผ่านทาง Facebook Fanpage Bangkok Tree House สำหรับใครที่เป็นสายช็อปต้องไม่พลาด ของดีประจำอำเภอพระประแดงไม่ว่าจะเป็นธัญพืชประคบพูนสุข ภาพวาดบนเครื่องประดับ ขนมเกลียว ดอกไม้ประดิษฐ์จากดิน หมอนสุขภาพกันไรฝุ่นไทยประยุกต์ รวมถึงสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามารถเลือกซื้อเลือกชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการ หรือติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ของสำนักงานพัฒนาชุมชน ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดสมุทรปราการ